ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ Firefly หรือโฮตารุแฟนสาวและเป็นว่าที่ภรรยาในอนาคตของผม ที่สามารถแปลงร่างเป็นไรเดอร์ได้นิดหน่อย และมีค่าหัวสูงถึง เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านเบลีที่โฮโยเวิร์สเล่นโปรโมทรัวๆตั้งแต่โฮตารุในชุดคนขับอีวาเกเลียน และเพื่อนๆของเธอในชุดหุ่นต่างๆที่โคตรเท่ สภาพสงครามที่เธอได้เข้าร่วมต่อสู้ในอดีต ที่ทำให้เธอได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมพวกเราถึงต้องตาย และทำไมพวกเราถึงยังมีชีวิตอยู่ เพื่อให้กับสิ่งที่ไม่มีอยู่แล้วด้วย และได้ตื่นรู้กลายเป็น Innovator จากนั้นก็ได้ขับกันดั้ม ดับเบิลโอ บินไปซัดหน้าไอ้พวกแมลงจนเป็นสาเหตุที่ทำให้ดาวแตก แต่ก็ได้ถูก adopt มาโดยหมามีคาฟกาขอบคุณหมามีคาฟกานะครับผมที่ช่วยเลี้ยงดูแฟนของผมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวจากนี้เนี่ยผมจะเป็นคนดูแลเธอเองนะครับผมขอบคุณครับ รวมถึงอันล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมานะครับผมที่ทำให้ผมเนี่ยแทบเป็นบ้าเลย ไม่ใช่ฉากแอคชั่นของเธอนะครับ แต่เป็น โอ้ยโฮตารุน้อง น่ารัก <coughs> ซึ่งตอนนี้น้องก็ได้เข้าตู้ไปที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับหลวนเหมย สุดยอด support top meta ที่ไปได้แทบทุกทีม หนึ่งในอัจฉริยะที่ได้วิจัยสร้างไอ้แมงขึ้นมาที่ใต้ถุนบ้านของเฮอร์ตาที่ได้เกิดโฮตารุรู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ น้องน่าจะรีบขับดับเบิลโอกันดั้มรีบบุกไปจุดเพลิงเผางานและห้องวิจัยแน่นอน อ้อแล้วก็หลังจากที่ทางโฮโยเวิร์สได้ปล่อยคลิปแอนิเมชันสั้น สงครามเถ้าถ่านแห่งกรามอสผมก็ได้ไปกระทืบแมลงที่หลวนเหมยได้ทำการวิจัยขึ้นมาไปเกือบ สองร้อย รอบและตามไปซัดมันต่อใน Simulate Universe เพื่อเป็นการระบายอารมณ์ที่บังอาจมาทำให้แฟนของผมร้องไห้ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มตั๋วรถไฟ มาเตรียมสุ่มโฮตารุถึง สามร้อย กว่า roll พร้อมกับเงินในกระเป๋าตังค์อีกจำนวนหนึ่ง และซื้อโอ๊คเค้ก roll ของโปรดของน้องมามากกว่า เก้าร้อย ชิ้น เพื่อมาเตรียมไว้แจกให้กับแขกในงานแต่งของพวกเรา รวมถึงมาที่พรมแดนสร้างฝัน และยืนรอเธอที่ฐานลับของเธอทุกวัน เพื่อที่จะได้ใช้มือของผมลูบหัวน้อง ปลอบน้อง ปกป้องน้อง จับมือของเธอขึ้นมาสวมแหวนแต่งงานที่นิ้วนางข้างซ้าย และก้มลงไปจุมพิตที่หลังมือของเธอในงานแต่งของพวกเรา และก็ใช้มือของผมนั้นอุ้มลูกของพวกเราสองคน โอ้ชิอย่ามาขวางหน้าไอ้พวกคนหลายใจ เย้ ไม่เป็นไรนะโฮตารุจัง ผมจะปกป้องคุณจากพวกคนหลายใจเองครับ และในเมื่อผมจัดการมามาจนความรักของพวกเราไปแล้ว ก็มาสุ่มตู้น้องกันเลยดีกว่า เอาละ <coughs> มา โอ้ยตอนนี้ผมมือสั่นมากครับทุกคน ตื่นเต้นมาก ผมรอวันนี้มานานมาก มา เริ่ม ฮึบ ยังยังไม่ออกก็ skip โต ได้มิชามา อุ๊ย นี่เราเพิ่งเคยได้มิชาเหรอเนี่ย โอเค ถึงรับมา มาสิ โหลที่ยี่สิบ ก็ยังไม่มา กาลาเกอร์ โอเค อันนี้ดี เพราะว่าเราเอามาเล่นคู่กับน้องไฟไฟแล้ว โหลที่สามสิบ ผมลืมบอกไปว่าผมไม่มีการันตีนะฮะ เพราะว่าตู้ล่าสุดที่ผมเพิ่งสุ่มได้เนี่ยคือตู้โรบินนะครับผม ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบล้วนๆนะ โอ้สิ สี่สิบ ในมิชาฉันมารับแล้วนะโฮตารุ เจ็ดสิบ เฮ้ยมาแล้ว มา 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 ออกมาสิโฮตารุ ที่นี่นะมีทั้งโอ๊คเค้กโล มีทั้งใบสมรสของพวกเรา และก็มีฉันอยู่นะ ฮึบ yes yes ว้าว ขอโทษครับ ขอโทษครับทุกท่านที่เสียงดังไปหน่อย เด็กดีเด็กดี มา ถ้าในเมื่อผมไปรับตัวภรรยาของผมมาแล้วนั้นต่อไปก็ แม่ หลักฐานความรักของพวกเราอีกอย่างหนึ่ง เราที่สิบ โอ้โห โอ้ เดี๋ยว มึงชักจะมาบ่อยเกินไปแล้วเนี่ยไอ้ Memory of the Past เนี่ย มาสิอย่าหลุด ไม่อยากให้ลึกมากมา ฮึบ ฮึบ เย้ไม่หลุดสองตู้เห็นไหมครับนี่แหละครับว่า ผมเนี่ยคือเอ่อสามีของน้องตัวจริงนะครับผมเห็นไหม น้องไม่หลุดเลทเลยสองตู้ตู้ตัวละครกับตู้ไลท์โคนนะครับ ตอนนี้ผม เหลืออีก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโลนะฮะแต่ว่าผมจะใช้ให้หมดเลยกันเพราะว่าผมยังไม่มีหล่นเหมยเนาะ แล้วมันเป็นตัวละครที่เล่นคู่กับทีม Firefly ได้ดีมากๆเลย ดังนั้น ผมก็จะสุ่มไปด้วยเลยแล้วกันมา อ่ะสิบ สิบแล้วยังไม่ หกสิบหกสิบมา มาซะลวนเหมย มาไทยภาพ ไม่ใช่ไม่ใช่ มา มาอยู่ทีมโฮตารุด้วยกันเถอะ ยิบ ไอ ไอเด็ก อ่า เท่านี้ทีมก็เสร็จสมบูรณ์ ไลโคนเอาไหมไม่เอา จะเปลืองไปเอาไปลงให้โฮตารุดีกว่า มาเผื่อได้ปลดเพิ่ม ปะ เฮ้ยมา ได้โฮตารุปลดเพิ่มไหม ปึ๊บ ไม่ใช่ ยัง ทำลายล้าง ทำลายล้างที่ไม่ใช่คาร่า yes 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 เอาละในเมื่ออ่าเพชรผมเหลือดังนั้นผมจะทำการ ซื้อเพิ่ม <laughs> ถ้าซื้อได้อีกลันยี่สิบเก้าโล Come to Papa แล้วก็อันนี้อีก อีกสี่สิบโลไป แบะ บะ อีกยี่สิบโลสุดท้าย อืม ก็ยังไม่ออก อืม เฮ้ย ออก เชี่ย มา จะโฮตารุอีกไหม ผมสุ่มมา โอ้ยบอลยาเฮ้ยแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ได้ตัวโฮตารุปนหนึ่งมาละ อ่าแต่กับว่าตู้หน้าผมจะมีการันตีเก็บไว้ละ ถือว่าโอเคเลย ในที่สุดพวกเราก็จะได้อยู่อย่างมีความสุขด้วยกันแล้วนะโฮตารุจัง เราแต่งงานกันเถอะนะ
一緒に行こうよ。
เสียใจแทนพวกคุณด้วยนะครับ ตอนนี้น้องเลือกผมแล้ว ผมคงต้องขอตัวไปเลือกชุดเดรส กับสถานที่จัดงานแต่งของพวกเรากันก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมดูแลเธอแทนส่วนที่พวกคุณทำไม่ได้แล้วให้นะครับ หลังจากแต่งงานเสร็จพวกเราก็จะไปเข้าเรือนหอกัน และทำการ secure bloodline ของเกามอดก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะพาลูกๆของพวกเรามาให้ได้ทำความรู้จักกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม ขอบครับ
Worlds converge 'neath the sun. A silent desire and melody song.